ขอเบิกตัว นายพิชัยลักษณ์เพชรบุรีกุลกล่าวต้อนรับคณะผู้แทนพระองค์ขอเรียนเชิญครับ
ไลที่เคารพอย่างสูง ทรงพระกรุณาโปรดให้ท่านมาเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยของมูลนิธิ Miracle of Life ให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเชียงกลางจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบ ครอบครัว ถวายสิ่งของพระราชทานแด่พระสงฆ์จำนวน สิบ รูป และเทศบาลตำบลพระพุทธบาทเชียงคานจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบ ครอบครัว ถวายสิ่งของพระราชทานแด่พระสงฆ์จำนวน สิบ รูปในวันนี้ ผมขอรายงานสถานการณ์สถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนสิ่งสาธารณประโยชน์วัดโรงเรียนสถานที่ชนและองค์กรเอกชนโดยได้รับความที่ได้พระราชทานถุงยังชีพให้แก่ผู้ที่รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของอำเภอเชียงกลางในวันนี้
เบิกตัว นายธีรนาถเตสนาชตังนายอำเภอเชียงกลางกล่าวรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ขอได้เชิญครับ
ท่านมนัส โนนุช กรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน มูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กิ่ง
นำพระราชดำรัสของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาชนกราบเรียนเชิญครับ
เคารพอย่างสูง กับผมนายพิชัยรัตน์เป็นล้นพ้น ที่ทูลกระหม่อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยของมูลนิธิ Miracle of Life ให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำในวันนี้กับผมขอรายงานสถาน
เกษตรกรรม และรับจ้างทั่วไป จากเหตุอุทกภัยที่ผ่านมามีหมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายจำนวน สี่สิบเก้า หมู่บ้าน แบ่งเป็นสิ่งของสี่สิบแห่งฝายหนึ่งแห่ง
จังหวัดน่าน ท่านธีรนาถเอสานาชาตัง ท่านนายอำเภอเชียงรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่าน ท่านทิติวัฒน์นิธินันทานนะครับ ป้องกันภัยจัง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับพร้อมทั้งส่วนราชประธานในพิธีนะครับแทน
จึงทรงมีพระดำริให้งานทุกภาคส่วนในจังหวัดน่าน ดำเนินการให้ความช่วยเหลือทรงมีพระดำรัสว่า จะทรงเป็นกำลังใจให้การสนับสนุนการดำเนินโครงการในครั้งนี้ ท้ายที่สุดนี้